สวัสดีครับนักเรียนวันนี้มาเรียนเรื่องการสร้างเสริมและทดสอบสมรรถภาพทางกายเพื่อสุขภาพนะครับ เราจะเรียนต่อจากการออกกำลังกายคราวที่แล้วเลย หนึ่ง องค์ประกอบของสมรรถภาพทางกายเพื่อสุขภาพนะครับ สมรรถภาพทางกายหมายถึงสภาพความสามารถและความพร้อมในการออกแรงปฏิบัติกิจกรรมหรือทำงานต่างๆได้ โดยไม่เหนื่อยง่ายและทำได้นานตามความต้องการ ก็คือถ้านักเรียนมีสมรรถภาพทางกายที่ดี นักเรียนสามารถออกกำลังกายหรือทำกิจกรรมต่างๆได้เป็นระยะเวลาได้นานขึ้นตามที่นักเรียนต้องการเลยนะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง องค์ประกอบของร่างกาย หมายถึงสัดส่วนปริมาณไขมันในร่างกายกับมวลร่างกายที่ปราศจากไขมันโดยการวัดออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ไขมัน คือเขาเรียกว่าแฟตนะครับ ด้วยเครื่อง เครื่องนี้จะใช้เป็นเครื่องหนีบไขมันนะครับ หนีบไขมันแล้วจะเป็นการวัดค่าของว่าไขมันเรามีกี่เปอร์เซ็นต์ในร่างกาย หนึ่งจุดสอง ความอดทนของระบบหายใจและระบบไหลเวียนโลหิตหมายถึงความอดทนของระบบปอดและหัวใจต่อการปฏิบัติกิจกรรมหนักได้ติดต่อกันเป็นเวลานาน อันนี้เป็นการวัดความอดทนของกล้ามเนื้อด้วยนะครับ ว่าเราสามารถหายใจเราสามารถทำงานได้นานแค่ไหนเป็นวันวัดความอดทนของกล้ามเนื้อ ความอดทนของระบบหมุนเวียนเลือด หรือระบบหายใจนะครับ หนึ่งจุดสาม ความอ่อนตัว หมายถึงความสามารถของร่างกายในการเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อให้มีความยืดหยุ่นเพื่อปฏิบัติกิจกรรมหรือทำงานด้วยท่าต่างๆได้อย่างกลมกลืนนะครับ ก็อย่างเช่นการวัดความอ่อนตัวจากการก้มไปแตะเท้าปลายเท้านะครับ หรือข้อเท้า หรือก้มตัวเอาเป็นท่าบัตเตอร์ฟลายที่เอาเท้าไปฝ่าเท้าชิดกันแล้วก้มไปถึงฝ่าเท้านะครับ สี่ ความอดทนของกล้ามเนื้อนะครับ หมายถึงความสามารถของกล้ามเนื้อที่ประกอบกิจกรรมซ้ำๆได้เป็นเวลานาน อย่างเช่น ครูให้นักเรียนซิทอัพเนี่ยจะเป็นความอดทนของกล้ามเนื้อท้องนะครับ ที่ใช้เวลา ใช้วัดความอดทนของกล้ามเนื้อท้องที่สามารถทำได้ในในระยะเวลาที่ครูกำหนดได้กี่ครั้งนะครับ ห้า ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหมายถึงความสามารถของกล้ามเนื้อที่ออกแรงกระทำต่อวัตถุ โดยการยกดัน ดึง เคลื่อนย้ายสิ่งของนะครับ ก็อย่างเช่นการที่เรายกน้ำหนักขึ้นมาเรารู้เลย เราจะเราจะรู้ว่าเราสามารถยกน้ำหนักได้มากที่สุดหนักเท่าไหร่นะครับ อ่า ต่อไป สอง วิธีการสร้างเสริมสมรรถภาพทางกายเพื่อสุขภาพนะครับ การสร้างเสริมสมรรถภาพทางกายให้สมบูรณ์สามารถทำได้โดยทำกิจกรรมเช่นการออกกำลังกาย การพักผ่อน การทำกิจกรรมนันทนาการนะครับ สองจุดหนึ่ง การสร้างเสริมสมรรถภาพทางกายด้วยการออกกำลังกาย การออกกำลังกายทำให้ร่างกายสร้างภูมิต้านทานโรค ส่งผลให้ผู้ที่ปฏิบัติเป็นประจำมีสมรรถภาพทางกายที่สมบูรณ์ เช่น การเล่นเกมหรือการละเล่นพื้นบ้านนะครับ การเล่นกีฬา การบริหารกาย ด้วยท่าทางต่างๆนะครับ การเล่นเกมนี้ไม่ใช่เล่นเกมมือถือนะครับ เป็นการเล่นเกมพื้นบ้าน เกมที่ครูเคยให้เล่นกัน เช่น เกมวิ่งเปรี้ยว เกมวิ่งผลัด อ่า อย่างนี้นะครับ ไม่ใช่การเล่นเกมมือถือ สองจุดสอง การสร้างเสริมสมรรถภาพทางกายด้วยการทำกิจกรรมนันทนาการนะครับ กิจกรรมนันทนาการเป็นกิจกรรมที่ทำในเวลาว่างและทำตามความสมัครใจหรือความสนใจของแต่ละบุคคลนะครับ ช่วยผ่อนคลายความเครียดหรือความวิตก วิตกกังวลนะครับ สร้างเสริมร่างกายให้แข็งแรง เสริมความรู้ ฝึกความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะครับ ประเภทของกิจกรรมนันทนาการนะครับ หนึ่ง กิจกรรมกลางแจ้งเป็นกิจกรรมที่ทำนอกสถานที่เช่น การเล่นกีฬา การปลูกต้นไม้ การวาดภาพทิวทัศน์นะครับ อันนี้จะอยู่ข้างนอกห้องเรียนนะครับ ที่เขาเรียกว่ากลางแจ้งคือข้างนอกห้องเรียน สอง กิจกรรมในร่ม เป็นกิจกรรมที่ทำในอาคารหรือทำในภายในบ้าน เช่นอ่านหนังสือ ประดิษฐ์สิ่งของ ร้องเพลงหรือเล่นดนตรีนะครับ อันนี้คือทำในห้องเรียนหรือทำในบ้านนะครับ สองจุดสาม การสร้างเสริมสมรรถภาพทางกายด้วยการพักผ่อน คือ การพักผ่อนเป็นการทำให้ร่างกายได้หยุดพักหรือ ผ่อนคลาย ขอโทษครับ ผ่อนคลายความเหนื่อยล้า อ่อนเพลียจากการทำงานหรือกิจกรรมต่างๆ ช่วยให้ร่างกายสดชื่นกระปรี้กระเปร่าและมีอารมณ์ดีนะครับ ประเภทของการพักผ่อนนะครับ คือหนึ่ง การพักผ่อนทางกายเป็นการทำให้ร่างกายอยู่ในท่าที่สบายและหยุดพักจากการทำงานหรือทำกิจกรรมเช่นการนั่งพักผ่อนหรือการนอนหลับนะครับ การนอนหลับเราก็ควรพักผ่อนนอนหลับอย่างน้อย เจ็ด ถึงแปด ชั่วโมง เอ้ย ขอโทษครับ เจ็ดถึงสิบ ชั่วโมงนะครับ เพื่อให้ร่างกายได้ฟื้นฟูอย่างเต็มที่สำหรับเด็กนะครับ โกรทฮอร์โมนจะได้หลั่งและสามารถ เจริญเติบโตให้ตัวเองมีการสูงขึ้น มีความแข็งแรงขึ้น นะครับ สอง การผ่อน การพักผ่อนทางจิตเป็นการทำให้จิตใจสงบหรือ รู้สึกสนุกสนานเพลิดเพลินเช่นการฟังเพลง การนั่งสมาธิ การดูภาพยนตร์นะครับ การสร้างเสริมสมรรถภาพทางกายด้วยการออกกำลังกาย การทำกิจกรรมนันทนาการ และการพักผ่อน จะทำให้มีสมรรถภาพทางกายที่สมบูรณ์ เจริญเติบโตตามวัย ทำกิจกรรมต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ อ่า วันนี้ครูก็ขอจบเรื่องการสร้างเสริมสมรรถภาพทางกายแต่เพียงเท่านี้ ก็วันนี้ขอขอบคุณมากครับ